โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมาเปิดกล้องที่มือผมเห็นไหมมือนะ แต่ว่าหน้าผมมาอยากเห็นหรือเปล่า อยากเห็นดี อยากเห็นดี ไม่ให้ดูหรอกนะ เออ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ลองเล่น PVP ดูว่าฝีมือจะเป็นยังไง อืม อยากเล่นนี่ชนะมาสี่ครั้งเล่นแปดตาเลยนะ <laughs> ก็ ก็ ก็มั่นใจในตัวเองมาก แต่ แต่มั่นใจเกินมันก็ไม่ดีนะเออ มั่นใจในตัวเองเกินไป โอ้ เปิดมาก็ยิงธนูเลยเหรอเพื่อนฮะ โดนไปดิ ต่อบล็อกกันตัวอีก ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร โอ้ย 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 เล่นลาวาว่ะ เล่นลาวา เล่นที่ผือ โอ้โห ตาย โอ้ เลือดมาเหลือแปด อะไรเวะ อะไรเวะ อะไรวะ โถ่เอ้ย ห้องผมอาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคนนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย คนไทยปะเนี่ย โอ้โห เอ้ย เลือดมันเหลือนิดเดียวเอง อะไรเว้ย แพ้รัวๆเลย ทำไมผมไม่ชนะมาวะ เศร้าใจแล้วเนี่ย นี่เป็นการเทสกล้อง กล้องมือถือ ใช่ อาจจะภาพไม่สวยหน่อย โอ้ย ชึบ นี่ นี่ ไม่โดนหรอกครับ ไม่โดนหรอกครับ โอ้ย โอ้ย ติดอะไรเนี่ย อุ้ย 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 ติดอะไร โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มันติดอะไรอะเมื่อกี้ เอ้า อุ้ย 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 เล่นทีเผลอ อ่า อย่า โอ้ สนุกมาก ผม ผมไม่ได้ jitter นะ เพราะว่าผมไม่ถนัดมาก ไอ้เรื่อง jitter เนี่ย เป็นเรื่องที่ <laughs> ไม่ถนัดเลยสักนิดเดียว ต้องให้มัน อ๋อ โอเค มา คนนี้เหรอ อุ้ย นี่ไง แลกปะ แลกปะล่ะ แลกปะล่ะสู อุ้ย อือหือ อุ้ย อุ้ย เอ้า ค้าง โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่รู้เป็นโรคอะไรต้อง jitter ตอนที่ตายแล้ว <laughs> เออ เราจะมาลอง jitter อย่างเดียว ผม jitter ไม่เก่งอะเด็ก อืม คนอื่น อ่ะ คนที่เป็นนัก PVP อาจจะกดเคือง แค้นเคืองผมก็ได้นะ เพราะว่าถ้าผม jitter อย่างเงี้ย เฮ้ย มัน ก็อด PVP เฮ้ย เอาจริงหน่อย ทำอะไรเนี่ย อ้าว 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 เกือบตาย เกือบตาย มันไม่เอาจริงอะเมื่อกี้ว่าเมื่อกี้มันคอมโบอย่างโหดเลย เมื่อยแขนแล้วอะ อืม เล่นเยอะไม่ดี ไม่ได้เก็บดี ยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อน แต่ก็เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาฝีมือตัวเอง <laughs> โดนเฉยเลย ยิงแบบสุ่มๆ มันจะวางลาวาใส่ผมมาดิ ทำไมพี่ถึงรู้ เอ้า โอ้ย วางลาวาใส่ตัวเองอีกอะโถ เอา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 ทำอะไรของมันวะนะ <laughs> ทำอะไรของมันเนี่ย โถเอ้ยเพื่อนเอ้ย ข้างๆนี้เป็นกันดั้มนะฮะ เออ มันทำอะไรของมันอ่ะ โอ้ยกระตุกกระตุก ผมใส่ เอส เอส ดี มาสังเกต เอฟ พี เอส frame rate ผม สี่ร้อย เออ เยอะนะ อุ๊ย แลกปะล่ะ อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน เฮ้ย ก็อต ก็อตแอโร่ อุ๊ย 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 <laughs> ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินพี่หรอกนะ อ่ะกินมั่งกิน ผมไม่เก่งเบ็ดอะใช้ไม่เป็นอะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา เอากดผิด โอ้ กดผิด จบเลย <laughs> ไปล้อเขาเลย ไปล้อตาที่แล้วเขาเลย กดผิด อุ้ย เปิดมามันก็ยิงใส่เลยว่ะ ก็อต PVP เหรอ เจอก๊อตแบบนี้ ทำไมกินแอปเปิลเยอะจังวะ โอ้ยน่าจะอย่าใช้เบ็ดเด้ เออ ใช้เบ็ดมันก็สู้ผมไม่ได้หรอก เออ เลือดเหลือเจ็ดไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ไอตอนที่เล่นที่คนเห็นในคลิปผมก็จับเมาส์อย่างงี้นะ เออ ผมชอบเหวี่ยงเมาส์เล่น <laughs> เป็นไรไม่รู้ เนี่ยชอบทำอย่างเงี้ยเล่นอะ ไม่รู้เป็นไร ไหนเราไม่คิด แอปเปิล ดูดิ เปิดมายิงเลยอะ แบบคนอื่นเขาทำไง อ่าฮะ อุ้ย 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 ก็ PVP โอ้ย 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 น้ำอีกแล้ว ใครที่อยากจะสอนผม PVP ก็สอนได้นะ อุ้ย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  อุ้ยน้ำไม่มี เอา เอาเดียว เอาเดียวเด้อ เออ เออ เล่นขำๆ เล่นขำๆ ไม่ชนะไม่เป็นไร ฝึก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 เล่นฝึกเล่น PVP ไอเราไม่เคยเล่น PVP อย่างจริงจังใช่เราก็ต้อง โอ้ยจันไปเร็วยังโดนอีกอยู่ ทำไมมันยิงธนูกันแม่นจังวะ ไม่ไอ้ตรงเอ้ยโอ้โห โอ้โหหยามกันแบบนี้หยามกันแบบนี้เอาเอามั่งเอามั่งหยามกันแบบนี้ หยามกันแบบนี้ <laughs> อีมันหยามผมมาสองตีแปะแปะตายเลย <laughs> โอ้ยหยามกันชัดๆเออบอกแล้วอย่าหยามเยอะนะไอ้ตายเถอะ <laughs> เลยมันหยามกันชัดๆเลยเมื่อกี้อือยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ เออเมื่อกี้ยอมไม่ได้เลยนะเนี่ยอือมันหยามกันขนาดนี้โอเคมาอีกเกมตาสุดท้ายนะฮะ ทำไมมันไม่ไปสักทีอะตาสุดท้ายเป็นอันนี้ก็ได้ อุ้ยอุ้ยตานี้เมื่อยมือแน่ ตานี้เมื่อยมือแน่ โอ้มันจะโอ้โหเจอตาสุดท้ายอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อุ้ยตาสุดท้ายไม่เอาดีกว่าแพ้แน่ โอ้ยตาสุดท้ายแบบนี้ไม่เอาดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนคอมโบโอ้ย เขา PVP โอ้ยเมื่อยมือ เขาเล่นกันได้ไงวะเนี่ยฮะ ผมนี่ต้องเป็นคนที่วิ่งหนี <laughs> ผมนี่ต้องเป็นคนที่วิ่งหนีมันเลือดเท่าไหร่มันวิ่งหนีอ่ะ ว้าโอ้โหเลือดเยอะกว่า อ่าไม่เอาตาสุดท้ายแล้วเอา ยู เอช ซี นี่แหละเออมันสุดแล้วสำหรับผม เอ้าทำไมไม่อ๋อนี่ไง โอ้ก็อด PVP แน่ๆอือหือ เอ้ยโดน ต้องตั้งใจเล่นฮะ อุ้ย ทำไมต้องเดินไปหาลาวาด้วยวะเนี่ยฮะ <laughs> โอเค ตามสุดท้าย โอเค พอพอพอไม่เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอีกเดี๋ยวมันแพ้ เออ <laughs> เดี๋ยวเล่นอีกมันแพ้ โอเค ตาสุดท้าย โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เป็นการฝึก PVP ของผมนะ <laughs> เออ นะ ก็มาอัดเล่นๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่างเท่าไหร่นะ อืม เดี๋ยวจะ live stream จะพยายาม live stream บ่อยๆแล้วกันนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ